ครับเสร็จพร้อมส่งอีกหนึ่งคู่นะครับกับต่างหูแถวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาบอกกันเลยว่าต่างหูแบบนี้นะครับวิธีแกะนะครับก็คือแกะอย่างนี้นะครับตีดด้านหลังงัดตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็จับตรงนี้อย่างแค่นี้นะครับ แล้ววิธีใส่นะครับก็ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับมันจะดัง ครับจะดังกึกนะครับอันนี้คือแน่นแล้วแต่วิธีออกก็คือดันในตรงก้านตรงนี้ครับขึ้นข้างบน แค่นี้ครับมันก็จะหลุดอย่างนี้ วิธีใส่ถูกต้องก็คืออย่างนี้นะครับ แค่นี้ครับก็คือแน่นแล้วครับวิธีแกะก็คือ ดันขึ้นอย่างนี้ ก็ออกแล้วนะครับแล้ววิธีคือหลายๆคนที่มีต่างหูแบบนี้นะครับ วิธีที่แบบว่าสมมติใช้ไปนานๆแล้วมันหลวมนะครับก็คือว่า เราเอาตรงก้านตรงนี้นะครับพอเราไปนานๆแล้วมันตรงนี้มันดันขึ้น เราแค่กดไปตรงนี้ลงมาหน่อยเบาๆนะครับไม่ต้องแรงนะครับ แล้วก็ลองดัน